เดี๋ยวมาดูครับ 95ถึง101 แล้วก็ Top Event นะครับ2แพ็คนี้ 4,000 พอดีนะครับผมก็จะได้อะไรเราไปดูกันบอกมาแบบนี้นะครับผมสตาร์ท เฮ้ยบราซิล CB สตาร์ท สเปน CB ไปฮะ โปรตุเกส ST ผมเสริมคอมพานี 192M เนเธอร์แลนด์ใครวะ CB วันนี้ผมมีเพจเติมเกมราคาถูกมาแนะนำต้องนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูกเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงสำหรับใครที่สนใจเติมเกม FC Mobile หรือจะเป็นเกมอื่นๆอีกมากมายมีให้บริการสำหรับใครที่ชอบเติมเกมราคาถูกๆแบบนี้นะครับผมเพจจริงผู้ติดตามจะมากกว่า 80,000 คนรับรองได้เลยครับไม่ refund อย่างแน่นอนนะครับรับประกันนะครับทางร้านบริการดีเติมไวนะครับ ต้องรอคิวด้วยนะครับในการเติมนะครับทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมถูกกว่าเติมเอง 20-30% นะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับก็จะขึ้นไว้ให้ข้างบนนะครับแล้วก็การชำระเงินนะครับจะเป็นบัญชีของบริษัทเท่านั้นนะครับผมนอกนั้นเนี่ย เป็นเพจปลอมหรือบัญชีปลอมนะครับผม โอเคครับทุกคนกิจใหม่มาเราก็ต้องทำการเปิดสิ มาดูครับว่าวันนี้สายฟรีของผมเนี่ย จะเสริมทีมได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมวันนี้ก็จะจัด หลายแพ็คนะครับผมแล้วก็ ตีบวกอีกสักหน่อยแล้วก็เสริมทีมอีกสักหน่อยนะครับแล้วก็บอกเลยว่า นะครับวันนี้จะไม่เติมสักกระบาทเลยนะครับมาดูกันครับว่าเราเนี่ยจะได้ตัวอะไรหรือเปล่าโอเคครับเราจะประเดิมด้วยการตีบวกก่อนแล้วกันนะครับเป็นตีบวกไควอลเกอร์นะครับผมขึ้น103นะฮะไป โอ้โหเฮียขนาด 50% มันยังไม่ติดเลย เดี๋ยวมาดูครับ 95ถึง101 แล้วก็ Top Event นะครับ2แพ็คนี้ 4,000 พอดีนะครับผมหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าแพ็ค2แพ็คนี้มันไม่คุ้มนะเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับผม ผมจะกดยกเลิกไป5ที มาดูกัน ไป คุ้มหรือไม่คุ้มก็ลุ้นเอาแล้วกันนะครับ5ใบ มันต้องได้หรอวะโอ้โหเฮีย แพงสุดน่าจะ ชวายสไตรเกอร์แหละ ไป โอ้ย มาดูฮะ Top Event มา 3,000 เดียวเท่านั้น กดยกเลิกไป3ทีนิ่มๆฮะ ลุย4แพ็ค โอ้โหเดเชงโกชิลูไอ้สัตว์ ดูจากทรงแล้วน่าจะเอาดิเชงโก้แต่ว่าเราไปเช็คราคาก่อนนะครับ เช็คราคาในตอนนี้นะครับผมถ้าเป็นทางด้านของชิรูในตำแหน่ง GK ค่อนข้างที่จะไม่มีคนซื้อนะ เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่จริงเขาเล่นกองหน้าแต่ให้เขาเป็นประตูไอ้นี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับผม แต่ดูคร่าวๆแล้วนะครับน่าจะเอาเดเชงโกนะครับผม โอเค เอาเดเชงโกแหละนะครับ มาเราได้มา4ตัวคร่าวๆนะครับ และเป็นกิจกรรมนี้ครับชนะในแมตช์สุดท้ายนะครับเราก็จะได้อะไรเราไปดูกัน วอล์กมาแบบนี้นะครับผมสตาร์ท เฮ้ยบราซิล CB โอ้ ดานเต96ได้มาอีก500โทเค็น ได้อีกมา500ตัว500ตัว มาครับเราจะมาดูรางวัลย้อนยุคกัน ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ 1,700 นะครับผมทุกคน น่าจะเห็นคร่าวๆอยู่ประมาณ700นะครับแต่ว่ามันเพิ่มขนาดกรอบขึ้นนะครับมันเลยเห็นแค่770นะฮะ โอเค อันนี้ก็สามารถเติมเอาบัตรได้นะครับ มา ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมจะเปิดแพ็คไหนนะ ใช่ครับ ผมจะเปิดแพ็ค97ถึง100ครับผม ถ้าเปิดได้ครบเนี่ยเราจะสามารถเปิด98ขึ้นได้นะ เป็นตัวไอ้หน้าแรกเลย มาดูฮะขอวอล์ก2ทีสวยๆนะพี่น้อง พี่น้องพ้องเพื่อนทุกคน ที่น่ารักทุกท่าน ไป สตาร์ท สเปน CB เฮ้ยเอานาเซอร์ โอ้ลาปอก ลาปอกลาปอก98นะครับผม โอเคไหมวะ เปิด97ได้98ก็ยังไม่โอเคนะครับแต่ว่าได้ลาปอกมาก็ไม่ได้ใช้อ่ะ มาดู จะเปิดให้ดูว่าคุ้มไหมไม่คุ้มไม่ใช่ จะหาเปิดนะฮะหรือเปิดไอตัว10ครั้งก็ได้ โอเคครับนี่ก็คือสายฟรีอีกรอบหนึ่งครับสำหรับ 3,000 เพชรนะครับผม มาดู โบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้เลส200,000ขอ200,000ขอ200,000 Let's go ไปฮะ โปรตุเกส เอที อานาเซอร์โอ้โหลิเวอร์พูลเดโกโจต้าโอเคได้อยู่100พอดี ตบมือ โอเคครับเปิด 96 ได้ 100 นะครับ 3,000 เพชรเองนะครับผมสายฟรีเอาไปใช้กันได้เลยสำหรับดิโก้โจต้าขวา 5/5 อย่างนี้นะครับ ซ้าย 5 ขวา 5 โคตรสุดพลังงาน ได้เลยสำหรับดิโก้โจต้าเนี่ยฮะแล้วเราได้ดิโก้โจต้ามาเราก็ต้องทำการเอาดากิสเนี่ยไปขายฮะโดยการโอเลเวลให้โอโมก่อนนะครับผมแล้วผมก็จะ เอาดากิสเนี่ยออกจากทีมไปและเอาดิโก้โจต้าเข้ามาแทน โดยการจะขายดากิสในราคา100 กว่า M เราก็จะได้เงินมาแล้วฮะทุกคน อ๋อ นี่ฮะใช้มันสมองสายฟรีไง ก็เสริมนักเตะได้ด้วยนะครับและวันนี้เนี่ยผมจะเสริมคอมพานีด้วย คอมพานี103อ่ะผมจะเสริมอ่ะ คิดดูดิผมคำนวณเงินไว้แล้วนะครับผมน่าจะได้คอมพานี103มาใช้นะครับ ก่อนที่เราจะไปซื้อคอมพานีเนี่ยเราจะมาเปิดตรงนี้94ถึง101มีลุ้นได้ตำนานนะครับผม ตุดุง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  มา ขอ เหมือนเดิม2 แสงแพงนะจ๊ะ <laughs> อยากได้ตัวใช้อ่ะขอร้องละ101 101ขึ้นได้ไหมอยากได้ตัวใช้จริง EA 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 สเปน CM ผู้ใดวะ โอ้โห เกลือ แพ็คนี้เกลือ บอกเลยครับแพ็คนี้เกลือนะฮะ แต่96มา2ตัว94 1ตัวและนี่ฮะ ผมเสริมคอมพานี 192M มีคนขายให้ผมแล้ว เยี่ยมมากน่ารักมาก103ด้วย นะครับ มีขึ้น104แน่นอน104เนี่ยเม็ดม่วงนะ เจอกันแน่ครับสำหรับคอมพานี104ครับผม แต่ว่าตอนนี้ขอหามาเชกันก่อนนะพักก่อน <laughs> ช่วงนี้แบบซับจาง เอาเข้าทีมไปเลย ครับผมคอมพานีเนี่ยบอกเลยว่าเป็นกองหลังที่ยิงไกลโคตรดี ผมรอไม่ผมดูมา <laughs> คอมพานีเนี่ยยิงไกลดีฮะผม บอกเลยขออนุญาตโอนเลเวล ปัง สวยๆนะคอมพานี อ่ะ ผมก็จะอัพแต้ม skill ก็คือการตั้งรับมา2นะครับผม ก็จะเน้นไปรับจ๋าเลยนะครับเอาแบบแน่นตึกตึกตึกเลยนะครับคอมพานีต้องแน่นไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันหลุดง่าย <laughs> โอเคและวันต่อมาผมก็ได้ทำการมีเพชรอีก 3,000 เพชรและผมจะเปิด 96 ถึง 101 น่าจะเป็นการเปิดครั้งสุดท้ายของผมแล้วนะ เปิดครั้งสุดท้ายเลยนะ ไป เลสโก2แสงแพงอยู่นะ จ้า สตาร์ท เนเธอร์แลนด์ใครวะ 4B แมนยูดิลิกโอเค เดลิก สำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเสริมนักเตะแบบสายฟรีนะครับฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาผมลงคลิปนะครับทุกช่องทางเลยไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ